จะไม่เป็นวรยุทธ์เลย จะร่วมมือกับข้าได้ยังไง
มีสมองก็พอแล้วนี่ ตามเส้นทางนี้ไปอีกยี่สิบลี้ จะมีท่าเรือแห่งหนึ่ง ที่ฝังอยู่ข้างๆล้วนเป็นขุนนางชั่วของเหยียนลั่วว่าง พวกเขาล้วนตายด้วยน้ำมือข้าเอง
คุยโวไปเรื่อย เจ้าก็แค่ยืมมีดฆ่าคนเท่านั้น ศึกที่ริมน้ำก็เห็นอยู่กับตา หากไม่มั่นใจว่าเจ้าเป็นศัตรูกับเหยียนลั่วว่าง ข้าจะช่วยเจ้าได้ยังไง
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้
เจ้าเสี่ยงขโมยบัญชีลับนี้ออกมา เจ้าไปทำอะไรกันแน่
หากเจ้าเชื่อข้า ก็ทำตามที่ข้าบอก
ข้าชื่อซูย่าหนาน เจ้าบอกชื่อมาด้วยสิ
หวินเซียง